นี่นะครับทีมงาน กันตภณ โซล่าเซลล์นะครับแจ๊ะแจ๊ะโซล่าคือเรานะครับผม มาทำการติดตั้งพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ชุดใช้ไฟนะครับ 17900 บาทนะครับจัดโปรนะครับส่ง ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับแผงซันเทคพาเซล1แผ่นนะครับ แล้วแบตเตอรี่100 แอมป์ญี่ปุ่น1ลูกนะครับแล้วก็อินเวอร์เตอร์ 3,000 วัตต์ที่เก่านะครับ ตู้ boost ชาร์จรักษาแบตเตอรี่เพิ่มพลังชาร์จ3เท่านะครับ ป้องกันแบตน็อกแบตตายแบตเสียนะครับผมคือเก่านะครับอันนี้มา เดินติดตั้งให้เพิ่นเรียบร้อยนะครับเป็นสวิตช์หลอดไฟ6หลอดนะครับควบคุมหลอดพร้อม นะครับ อย่างความสว่างไสวลงทุนทีเดียวครับผมใช้ฟรีตลอดชีพ นะครับ ไฟฟ้าไม่มีวันหมดนะครับ เมื่อหลังกับมาใหม่ครับผม ยังแต่เศรษฐกิจแบบนี้นะลงทุนนี่ครับไม่ต้องจ่ายค่าไฟรายเดือนครับผม นี่ครับพัดลมตัวบักใหญ่เลยโรงงานนะครับผม ใส่เดเบิร์ดครับทีวีพัดลมหุงข้าวซักผ้า กบใส่ใหม่เรือเมืองเดือนตามคลิปเลยครับผมไล่ใส่ได้ทุกอย่างนะครับ แต่ถ้าใช้กลางคืนต้องบริหารไฟนะครับนะเพราะว่าแบตหน่วยเดียว กำลังแบตมันแค่100 แอมป์นะครับถ้าอยากใช้เยอะก็เอาแบตมาขนานตัวนี้สามารถเพิ่มแบตได้ อีก5ลูก6ลูกก็ลูกเก่าครับผม พอเพิ่มพลังชาร์จนะครับ3เท่าแน่นอนนะครับ นี่ครับคุ้มค่าเลยทีเดียว บ่จำเป็นต้องไปติดชุดแพงๆครับหา60,000หรือว่าแสนบ่จำเป็นครับชุดนี้คุ้มค่าแล้วก็ทนพร้อมรับประกันมีใบรับประกันนะครับให้เพิ่นพร้อม เซ็นโดยกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับผม แล้วก็มีชุดสูบน้ำนะครับสูบน้ำ โดยพร้อมตัวนี้ นะครับเป็นชุด2แผงนะครับ ชุด2แผง ที่จัดโปรแล้วตัวนี้ 26,000 บาทนะครับชุดน้ำนะครับถูกที่สุดแล้วประเทศไทยนะครับยี่ห้อแฮนโดโลนะครับ มาตรฐานระดับโลกนะครับผม นี่ครับได้น้ำนะครับ
ตายคือนาปัง
ตัวนี้ก็ หาโมงกว่าแล้วนะครับ
น้ำใส่น้ำปรัง
อันนี้สูบน้ำใส่น้ำปังนะครับจากสระนะเพิ่นบ้านมีบ่อบาดาลเนาะมีบาดาลค่อยว่ากันนะคุณพี่เนาะ นี่ครับเอาคุณพี่ซื้อยัง
สุพจน์
สุพจน์ติดอยู่ใส่บอกครับเนาะ
อยู่ หนองด่านหมู่7นะ
ครับอำเภอจังหวัด
อำเภอระหารทราย
เราจะปิดประเทศกันไหม
ไม่ปิดครับเปิดตลอด
เปิดตลอดนะครับ
เปิดบ่อตลอด
เปิดบ่อตลอดนะครับของเพิ่นเป็นบ่อตกปลานะครับเป็นบ่อตกปลา
เป็นบ่อตกปลา
สนใจอยากตกปลาจังหยังโทรมาสอบถามมันได้แล้วคุณพี่มีเบอร์ปะ
บ่
เอาบ่มีเบอร์เขาจะติดต่อได้บ่ทั่วประเทศ
<laughs> จำบ่ได้ จำบ่ได้
เอาห้าประเทศจีนประเทศหยังเขามาเที่ยวมาหยังมาตกเด้มีบ่
จำไม่ได้
จำเบอร์บ่ได้
โทรศัพท์ไหมจำบ่ได้
โทรศัพท์ใหม่หรือโทรศัพท์ใหม่
ไม่
<laughs> นะครับผมนี่ครับเพิ่นก็เฮ็ดแบบคุ้มค่าเลยครับเพิ่นเฮ็ดการเกษตรพร้อมนะนี่ครับ
เปิดตกบ่อคันละร้อยมาเลย
คันละ 100นะครับจับปลานะครับที่โคกใหม่ของเรานี่เนาะ
ปลามีทุกไซส์
สนใจนะครับก็ไปติดตามอยู่นี่ที่ตั้งของเราคือร้านกันตภณนะครับGPS Google Map เช็คได้ทั่วโลกเลยนะครับพิมพ์เข้าไปร้านกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ มันจะมีขึ้นเลยบอกแผนที่บอกอย่างนะอยู่ขั้วโลกใดก็พิมพ์ขึ้นมาเลยครับร้านกันตภณโซล่าเซลล์นะครับที่ตั้งอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับหรือว่าจะมาแล้วก็มาบอตกปลาคุณพี่นะเนาะ
ครับ
บอกคนอีกนะ
มาจากจีนมีเจลล้างมือให้อยู่ล่ะ
สะศรีวิมลฟิชชิ่งเปิดทุกเวลา
เปิดทุกเวลาตลอด 24ไม่มีการปิด
ทุกวัน ไม่มีการปิด
เนาะ ไม่เมาไม่เลิก
ไม่มองเลย
<laughs> นะครับ
ถ้าใครชอบบรรยากาศก็มานี่ลมเย็นสบายไม่ต้องเปิดพัดลม
<laughs> บรรยากาศดีครับผม เป็น ริมห้วยนะริมห้วยสายใหญ่เลยทีเดียว
สระประมาณ
มีกี่บ่อพี่
10 บ่อครับ
10 บ่อเนาะโอ้เพิ่งขยายไปเรื่อยเลยเบิ่งครับวิวทิวทัศน์
ครับ เออ
ผลไม้รากไม้ก็มีเบิดเลยตัวนี้
เอาพวกกลางพวก
พวกฝรั่งพวกอะไรนะครับมีทุกอย่างเลยพี่ สมชื่อเกษตรควบคุมเลยครับเกษตรนะครับ นี่ครับ วิวทิวทัศน์เพิ่งฝรั่งมะม่วงอีหยังเพิ่นมีเบิดนี่อันนี้เพิ่นสิบ่ทันได้ลงบ่อบาดาลนะครับเอามาสูบน้ำ ใส่โอ่งใส่หยังก่อนนะครับ แล้วก็มีแผงตัวนี้มันรวมชุด ปั๊มน้ำด้วยนะครับชุดปั๊มน้ำมัน2แผงนะชุด2แผง ราคามันรวมติดตั้งส่งทั่วประเทศครับ 26,000 นะครับ 26,000 ก็ได้ปั๊มได้ฝาปิดบ่อได้เชือกได้อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ มารวมติดตั้งนะครับเพราะว่าส่งทั่วประเทศนะครับชุดพร้อมใช้งานแหละครับผม นี่ครับแผงซันเทค3แผ่นนะครับ สูบน้ำ2แผ่นแล้วก็ชุดไฟ1แผ่นนะครับซันเทคนะ มาตรฐานระดับโลก tier 1นะครับผม ไฟแรงตัวนี้ครับผม ใช้ยาวกว่า35ปีขึ้นครับแผงใส่ตลอดชีพนะแผงเนี่ย นะครับไม่แต่แตกก็ใส่ได้ไม่แต่แตกก็ไฟแห้งครับผมแต่ว่าถ้ามันแตกมันจะมีเขาเรียกว่าความชื้นเขานะครับ ค่าไฟมันสิลดแผงแตกเนี่ยมันมีกระจกมีสะท้อนรอบด้านและแห้งก็แผงบ่แตกอีก แต่ว่ามันมีข้อดีข้อเสียครับผม นะ ถ้าแผงบ่แตกไฟบ่ออกก็รับประกันให้ครับ35ปีบริษัทรับประกันการันตีเลยครับ นี่ครับน้ำ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงแล้ว นะครับ นี่มันอ่อนแล้วแต่ว่าแดดมันก็ยังอันนี้อยู่ นะครับ 17:29นะ5:30ตีไปหา มันกับอันนี้มันอยู่ พอได้ไฟนะครับผมไฟอยู่ประมาณ60กว่านะครับผม ทีวีพัดลมสว่านหินเจียนะ ชุดไฟก็คือชุดไฟนะครับบนร่วมปั๊มน้ำนะ ปั๊มน้ำนี่แยกชุดครับอันนี้ รวมกันคืออัดวิดีโอรวมกันคือปั๊ม ชุดไฟนี่มัน 17,900 บาทไม่รวมติดตั้งนะครับพร้อมส่ง นะครับพร้อมชุดพร้อมใช้งานนี่แหละนี่ นะครับผม ไฟเหลือ50กว่าเอง54กว่านะครับผม นี่ครับ ทีวีพัดลมหุงข้าวซักผ้าเครื่องปั่นผลไม้รากไม้ ซักผ้านะครับซักผ้าพร้อมกันได้เลย2เครื่องตัวใหญ่ๆเลยครับเอาบอก10กิโล15โลมาเลย นี่ครับ พัดลมตัวนี้ก็พัดลมโรงงานนะครับผมเปิดเบอร์หนึ่งนะนี่ สว่างแบบแห้งเลยแห้งสว่าง หมุนแห้ง นี่ครับเบอร์หนึ่งนะครับเราเปิดเบอร์หนึ่งนะครับ ครับ สนใจโทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับสนใจรับออกแบบติดตั้งนะครับมีวิศวะควบคุมนะครับออกแบบไม่ว่าจะเป็นขายไฟก็ได้ ชุดพวกโรงงานนะครับโรงงานอุตสาหกรรมลดค่าไฟหรือว่า ต้องการขายไฟฟ้านะครับให้กับรัฐนะครับแล้วก็มีวิศวะออกแบบควบคุม สามารถแจ้ง เชื่อมต่อระบบได้นะครับนะแต่งบหลักหมื่นกว่าบาทครับลดค่าไฟนะครับหลักหมื่นกว่าบาท นะครับ0964975827นะครับผมกันตภณ โซล่าเซลล์วันนี้โทรได้ตลอดนะครับ กรุณาโทรเวลาทำการนะตั้งแต่ประมาณ2 โมงขึ้นไปนะครับแล้วก็ หลัง2 ทุ่มนะครับกรุณาโทรวันใหม่นะครับผมนะเพราะว่ามันตรงนั้นก็คือเป็นพวกตอบไลน์แอดไลน์ตอบลูกค้าแล้วนะครับผม แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับไม่มี ID นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทร 0642713876 กันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ มึงวิวเพิ่นอันนี้น่าจะเป็นมะปรางนะครับนี่ มีทุกแบบเลยครับผลไม้นี่วิวเพิ่นเป็นตายูเลยนะครับ มะปรางหวาน
กินหรือยัง
<laughs> คือ ขึ้นกินบ่ได้ โอ้สุกเลยหลายหน่วยนะครับเมื่อเพิ่นกับพากันมาต่อยกินข้างล่างนี่แหละแต่มันอยู่ทางข้างสูงแล้ว
มันหมดแล้วมันวาย
เนี่ยมันเหลือหลายลูกอยู่นะ นี่ครับ แล้วมะปรางหวานนะคุณพี่เนาะแล้วก็มีอะไรมะยงชงมะยงชิดเนี่ยเห็นหน่วยมันอยู่แถวนี้ลูกมัน
หอมแล้วนะดกเลยเต็ม
ว่าดกเลยครับ ดกอยู่แต่ว่าก็กินสิเบิดแล้วนะครับ <laughs> นะครับ เพิ่นนะสว่างสวัยแล้วครับไฟเพิ่นหลายหลอดนะครับที่ได้เพิ่นเดินใน6 หลอดนะครับเพิ่นจะเอาไปบ่อปลาพร้อมนะครับตอนนี้ คุณพี่อยู่มาจากปีแล้วนี่อยู่มากี่ปีแล้ว
1 ปี
1 ปี
1 ปี
เราไปเบิ่งจังไหนก็ยังเห็นกันตภณ โซล่าเซลล์กดติดตาม
ก็ดูใน YouTube เนี่ยครับ
ใน YouTube เนาะก็เห็นว่าอยู่ใกล้ๆที่แรกบ่รู้นั่นติ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆเองนะครับอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับค้นหาได้ทั่วโลกนะครับพิมพ์เข้าไปใน GPS แผนที่เนี่ยร้านกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับที่ตั้งละหานทราย อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม
เนี่ยดูแต่ปลาว่ามีแต่ร่มนี่แหละดูหางปลา
เนี่ยปลาที่แกรับตกนะครับโอ้ดูหางมันนะครับนี่ นะครับแต่เฉพาะหางนี่ก็เบ้อเร่อเบ้อร่าแล้วครับผมดูนะ
อ่า
อันนี้เราตกแบบไหนคุณพี่ตกเป็น
คันละ 100ครับทั้งวัน
คันละร้อยแล้วเป็นโลบ่หรือว่าตก
ครับ ตกเอาเลยเหมาครับบุฟเฟ่ครับ
กันเลยไปดิ บุฟเฟ่
ครับ
100
100ทั้งวันครับ
โอ้100
ได้เอาออกไปเลย
ได้ออกไปเลยจำกัดชั่วโมงไหม
ไม่จำกัดโอ้ยชั่วโมงจำกัดครับ 8 โมงถึง6
โอ้ชั่วโมงจำกัด
โมงเย็น
8 โมงถึง6 โมงเย็น
ครับ
โอ้มันสิบ่เบิดสะบ่นี่ปล่อยหลายๆ
โอ้
คันละร้อยเนาะ
สายยังสาลูกตั้ง4-5 ไร่6 ไร่ครับ
สาลูกนั่นต่างหาก6 ไร่เนาะพุ่นน่ะปลามีทุกอย่าง
ไปทายสะวะทำมันกวางจริง
นี่นะครับไปเบิ่งวิวทิวทัศน์ของคุณพี่ก่อน นะครับสนใจก็แจ้งพิกัดมาเลยครับบ่อตกปลานี่แหละมาร้านกันตภณก่อนก็ได้ นะครับร้านกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ พิมพ์เข้าไปใน Google Map เลยนี่นะครับ บ่อ10 กว่าลูกครับแล้วแกจกนะ นี่ครับ มีเรือให้ขี่พร้อม นี่ครับมีเกาะกลางนะว่าของเพิ่นกับพัฒนาไปเรื่อยต่อเติมไปเรื่อยมันจะมีเขาเรียกว่าศาลาริมน้ำพร้อมนะครับตอนนี้เพิ่นก็มาอยู่ใหม่
ศาลากลางน้ำ
ศาลากลางน้ำบ่แม่นริมน้ำนะครับ ต่อไปก็มีฮอดร้านอาหารได้เนาะ
ครับ
ตอนนี้มันก็เริ่ม
ก็เริ่มแล้ว
คันถนนแดงเข้านี่สบายเลย
ครับ
ถนนดำนี่มันก็เป็นแบบ พวกที่ทางผ่านเป็นสวนการเกษตรครับสวนยางสวนปาล์มสวนอย่างนี้ ครับเบิ่ง นี่ครับ เพิ่นแต่ก่อนเพิ่นก็ใส่นี่แหละคูโบต้านี่นะครับชุด มันก็เปลืองน้ำมันนะสูบเบิดมือตั้งแต่มาผมมันเปลืองน้ำมันหลายครับ สูบเบิดมือนี่ค่าน้ำมันอย่างน้อยๆก็อันนี้มันกินน้อยนะมันเป็นดีเซลเนาะ อย่างน้อยก็วันละ200-300 บาทแหละครับ นะครับแต่ถ้าใช้โซล่าเซลล์ครับลงทุน ทีเดียวใช้ตลอดชีพนี่ ครับชุด2แผงรับประกันใน2 ปีครับแต่ว่าการันตีใช้ตลอดชีวิตแน่นอนของมาตรฐานครับยี่ห้อแฮนโดโลนะครับมาตรฐานระดับโลกครับผม ป้องกันน้ำแห้งน้ำตัดนะครับน้ำขาดตัดเลยครับผม นะครับผมนะนี่ ทีมงานกับบ่ได้ใส่เสื้อแอดไลน์มากมื้อนี้มีแต่
มีแต่รุ่นแรกทั้งครั้ง
<coughs> เบอร์โทร นี่เด้นะครับ ครับโทรตามนี้ก็ได้ นี่ครับค้นหาด้วยเบอร์โทรในแอดไลน์นะครับแจ้งพิกัดแจ้งข้อมูล Google นะครับ 0642713876 นะครับฝากข้อมูลไว้หรือว่าท่านต้องการชุดไหนนะครับหรือว่าจะโอนตังมัดจำนะครับ ขอเลขบัญชี ใบประกอบการเลขบัตรประชาชนพิกัดนะครับที่อยู่บ่ต้องยานครับผมได้ของทุกคนนะครับวันนี้วันที่ 18 นะครับ 18 มีนาคม 2563 นะครับผม นะครับนี่ก็โทรได้ถ้าเบอร์นี้โทรตลอดจะเป็นเบอร์โทรนะครับถ้าจะแอดไลน์หรือว่าจะเปิดไลน์คุยกันต้องโทรแจ้งก่อนนะครับเพราะว่ามัน เน็ตไม่ได้เปิดได้ตลอด 0964975827 นะครับกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรจะขอพิกัดหรือว่าโอนตังมัดจำนะครับต้องการชุดใดก็ ไปเบิ่งเอานะครับ 0642713876 นะครับกันตภณ โซล่าเซลล์นะครับ
เบียร์เมียน
น้ำก็โอ้ล้นเลยที ครับล้นโอ่งแล้ว ไหลแรงครับขันสูบจากสาจากนั้นนี่ไหลแรงแต่ว่าน้ำบาดาลเนี่ย ถ้าน้ำดีๆเดี๋ยวไหลแรงกว่านี้ไหลครับผมนะ นี่ครับผม
มีแต่จวด
วันนี้วันที่ 18 มีนาคม 2563 นะครับผม อันนี้ก็โทรมาสอบถามตามเบอร์นะครับผม กันตภณ โซล่าเซลล์นะครับแฮนโดโลตัวนี้ มาตรฐานระดับโลกแน่นอน เอาขอบพระคุณครับผม